ครับก็ มารับทราบรายละเอียดข่าวคราวกันต่อไปนะครับวันนี้อาจจะเหงาๆหน่อยนะเห็นหน้าผมคนเดียวนะเบื่อเนาะไม่เห็นหน้าน้องปอนคิดถึงจังก็ให้หายเร็วๆนะครับเจ็บคอพูดไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ไปทำอะไรมาแต่ว่าสัปดาห์หน้าคงจะได้เจอกันนะครับสัปดาห์หน้าก็เจอกับน้องปอนแน่นอนอ่ะไปเรื่องข่าวคราวกันต่อไปครับ สำนักงานจังหวัดอ่างทองครับจัดอบรมสัมมนาโครงการอบรมเพื่อเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรภาครัฐภาคเอกชนและประชาสังคมนะครับในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ก็ตอนนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับเราต้องเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คิดว่า ทุกประเทศได้เตรียมความพร้อมแล้วประเทศไทยและจังหวัดอ่างทองของเรามีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนพี่น้องประชาชนทุกคนต้องพร้อมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการหลั่งไหลเรื่องเศรษฐกิจเรื่อง อื่นๆเข้ามาเนี่ยเราจะตามเขาไม่ทันนะครับ อ่ะไปรับทราบรายละเอียดเรื่องนี้กันเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับเวลา เก้านาฬิกาสิบห้า นาทีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองท่านวิศวะศศิสมิทก็ได้เป็นประธานในพิธี อบรมสัมมนาโครงการ อบรมเพื่อเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับก็จัดอบรมกันที่ห้องประชุม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีศาลากลางจังหวัดอ่างทองนะครับ ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอ่างทองครับท่านเบญจพลเปรมปรีดา ก็บอกว่าในเรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นโยบายของรัฐบาลมีการมุ่งเน้นในการพัฒนาระบบราชการไทยให้มีความทันสมัยก้าวสู่สากลและก็มีขีดความสามารถในการก้าวสู่การแข่งขันในระดับเวทีโลก โดยเฉพาะยุทธศาสตร์การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับที่จะต้องมีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีทักษะฝีมือและภาษา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและเพิ่มขีดสมรรถนะในการปฏิบัติงานให้กับบุคลากรภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและก็จะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้กับบุคลากรอื่นๆในหน่วยงานด้วยนะครับตลอดจนประชาชนในพื้นที่จังหวัดอ่างทองต่อไป ในการจัดอบรมครั้งนี้ก็เพื่อที่จะส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมของจังหวัดเพื่อรองรับผลกระทบ จากการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวโลจิสติกอุตสาหกรรมการพัฒนาสินค้าโอท็อปนะครับและนอกจากนี้ก็ยังเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสัมมนา สามารถที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการเตรียมพร้อมของจังหวัดในการพัฒนาทักษะด้านต่างๆ ให้กับตนเองและก็ถ่ายทอดให้กับคนอื่นด้วยนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในการอบรมสัมมนาก็แบ่งเป็นสองรุ่นด้วยกันครับรุ่นละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน โดยในครั้งนี้ก็มีการอบรมสัมมนาเป็นรุ่นแรกนะครับ เมื่อวันแล้วก็รุ่นที่สองก็จะอบรมวันที่สามสิบเมษายนก็คือสองวันนะครับรุ่นที่หนึ่ง ยี่สิบเก้าเมษายนรุ่นที่สอง สามสิบเมษายนก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาเรื่องของท่องเที่ยวเรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องของโลจิสติกนะครับก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมครับนี่ก็ไปอบรมภาษาพม่ามา สามสี่ วันก็ได้มาหลายคำเหมือนกัน <laughs> แบ่งๆกันนะครับอืมอ่ะไปเดี๋ยวไปติดตามข่าวอื่นต่อไปครับ